สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ จะมาอัปเดตนะครับ ต่อเนื่องอันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผมมา คอนเทนต์พบหมอมีบุตรยากนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันนัดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จริงมันจะถึงวันนัดเมื่อ 2 รอบแล้วแหละ แต่ว่าด้วยสภาวะโควิดนะครับที่ศรีนครินทร์เนี่ยคือตอนนั้นช่วงตอนนั้นนี่คือโควิดระบาดหนักที่ขอนแก่นนะครับทุกคน ทีนี้เนี่ยหมอก็เลยโทรไปเลื่อนนัดเพราะว่าเคสเราเป็นเคสที่ไม่ฉุกเฉินนะครับ หมอก็เลยเลื่อนนัดไปก่อน ทีนี้เป็นรอบที่ 3 นะครับที่เลื่อนมาเรื่อยๆวันนี้ก็วันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ ก็มาคลินิกนอกเวลาเหมือนเดิมครับทุกคน ก็พบกับอาจารย์ท่านเดิมนะครับ วันนี้ จะมีอะไรนะครับ เคลื่อนไหวหรือว่าคุณหมอจะให้เตรียมอะไร ไว้บ้างนะครับ เพราะว่า เมื่อครั้งที่มาล่าสุดเนี่ย หมอให้ตรวจสเปิร์มไว้แล้วก็ให้ยากลับไปทานนะครับ2คนนะครับผม
ตรวจสเปิร์มแล้วก็ตรวจเลือด
ตรวจสเปิร์มตรวจเลือดนะครับ ก็เดี๋ยว
แล้วก็ตรวจแปปสเมียร์
วันนี้น่าจะไปฟังผลสเปิร์มแล้วก็ผลเลือดแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะให้พวกเราทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ และแล้วเราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน
เราก็ เดี๋ยวเราจะเล่า
วันนี้นะครับ คุณหมอนัดเป็น รอบที่ 2เนาะหลังจากที่เราไปแล้วก็ตอนนั้นเราไปล่าสุดมีนา ปลายมีนาเนาะ
ที่จริงอ่ะ เราไปมีนาเสร็จแล้วคุณหมอก็จะนัด เมษา แต่ว่าพอดีมันมีโควิดเข้ามาก็เลยเลื่อนนัดออกไปเรื่อยๆตอนแรกคุณหมอว่าเลื่อน จาก 20 หรือ21เมษานี่แหละ เป็น17พฤษภาเราก็เลยบอกว่า งั้นขอเป็นวันที่24 เลย
ไม่มีอีกรอบหนึ่ง 3 พฤษภาใช่
ตอนแรก3 พฤษภาเหรอเออ
ตอนแรก3แล้วทีนี้ก็บอกว่าโควิดยังไม่ดีขึ้นคือตอนนั้นทุกคน โควิดขอนแก่นนี่คือระบาดหนักมาก คือเคสของพวกเราเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเขาว่ามันไม่ใช่เคสที่เร่งด่วนอะไร คุณหมอก็เลย เลื่อนไปก่อนนะครับแล้ววันนี้24พฤษภานะครับก็
เลื่อน
ถึง คือสภาวะโควิดก็ดีขึ้นแล้วของขอนแก่นนะครับวันนี้ก็มีผู้ติด new case ก็แค่3คนนะครับไม่ได้ตอนนั้นโอ้โหหลัก10เลยนะหลัก10หลัก20เลยตอนนั้นคือเขาก็ต้องเลื่อนนะครับอ่ะทีนี้วันนี้นะครับ เราพบคุณหมอท่านเดิมนะครับเราพบคุณหมอชื่อพูดชื่อได้ปะ ยังไม่ต้องพูดกันแล้วกันเนาะ
อืม
เราพบคุณหมอท่านเดิมนะครับวันนี้เราคุณหมอทำอะไรให้เราบ้างครับ
คือวันนี้เนาะคุณหมอนัดฟังผลจากที่ครั้งที่แล้วเราตรวจสเปิร์มไปก็มีตรวจสเปิร์มตรวจเลือด แล้วก็ตรวจแปปสเมียร์ ตรวจมะเร็งปากมดลูก ผลปรากฏว่าสเปิร์มก็ ดี
สเปิร์มนี่ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากครับแต่ว่า ก่อนหน้าที่จะมาหาหมอเนี่ยผมกินผลิตภัณฑ์พวกหนึ่งเดี๋ยวผม จะพูดให้ฟัง
จะรีวิวอีกทีหนึ่ง
จะรีวิวอีกทีในคลิปถัดไปเพราะว่าถ้าพูดรวมๆกันแล้วคือมันต้องลงรายละเอียดแล้วก็กลัวมันคลิปจะยาวเกินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ผมทานนะครับว่ามันทำไมถึงตัวน้ำเชื้อถึงเพิ่มขึ้นนะครับผม เราพูดถึงรายละเอียดวันนี้กัน
เอาเป็นว่าวันนี้คือผลสเปิร์มดีขึ้น เยอะขึ้นแต่ว่าการว่ายไปข้างหน้าแล้วก็ตัวสมบูรณ์เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่
ส่วน ผลการตรวจ อัลตราซาวด์มดลูกตอนนั้นก็ ปกติดีทุกอย่างก็ไม่มีอะไร
คุณทำแป๊บด้วยป่ะ
แล้วก็ แป๊บสเมียร์ก็ปกติ แล้วก็ผลเลือด มีการตรวจทาลัสซีเมียก็ไม่ได้เป็นทาลัสซีเมียทั้งคู่แต่ทั้งคู่นะเป็นพาหะ
เป็น คือโดยปกติคนอีสานนะครับก็เป็นส่วนใหญ่ก็คือพาหะทาลัสซีเมียอยู่แล้วนะครับอันนี้คือไม่ถึงกับเป็นโรคแต่เป็นพาหะนะครับ
ส่วนใหญ่ คุณหมอก็แนะนำว่า ผู้ชายเป็นพาหะผู้หญิงเป็นพาหะลูก ไม่ ก็อาจจะเป็นพาหะเหมือนเราได้แต่ว่าไม่ใช่ชนิดที่รุนแรง
อื
ไม่ใช่ชนิดที่ร้ายแรงเนาะโอเค
ม
สำหรับวันนี้ วันนี้ ตัวผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็คือมีประจำเดือนวันที่3ซึ่งเหมาะสำหรับการตรวจดูไข่ตั้งต้น ไข่ตั้งต้นสำหรับการตกไข่ในรอบเดือนต่อไป คุณหมอก็เลยอัลตราซาวด์ให้อัลตราซาวด์ดูเนาะ อัลตราซาวด์เนี่ย เพื่อที่จะดูไข่ตั้งต้น พออัลตราซาวด์เสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าไข่ตั้งต้นเนี่ยดีมากเลย ด้านซ้ายเนี่ยมีไข่5ใบ ด้านขวามีไข่4ใบรวมทั้งหมดมีไข่9ใบนะคะ ซึ่งหลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อย คุณหมอก็ แนะนำวิธีการเนาะว่า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฉีดใช้ยา ก็จะให้ยาไปฉีด
คุณถือยามาด้วยเปล่า มันเดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งให้ดูก็แล้วกันนะครับว่ายามันเป็นลักษณะแบบไหนคือด้วยความที่เราเป็นเจ้าหน้าที่เนาะคุณหมอก็เลยสั่งยาอีกสเปคหนึ่งมาให้ก็คือปกติผมไม่รู้ว่ายาเซตที่เป็นบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สามารถฉีดด้วยกันให้กันเองได้เนี่ยมันจะเป็นเซตยาแบบไหนซึ่งเซตยานั้นมันคุณหมอบอกว่ามันราคาแพงกว่า
มันจะแพงกว่า
นะครับเซตยานี้คือเราต้องมาผสมเอง dilute ยาเองอะไรเองผสมแล้วก็ฉีดเองอะทุกคนมันก็เลย ได้เซตยาที่เป็นตัวยาเดียวกันแต่วิธีการผสมเนี่ย
มันจะ
ตัวนั้นมันจะสะดวกกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่าแต่ของพวกเราเนี่ยคือต้องมาผสมเองแล้วก็ฉีดให้กันเองนะครับมันก็เลย
อืม
ค่อนข้างที่จะถูกลงมาแต่ในความถูกในที่นี้เดี๋ยวช่วงท้ายเรามาฟังราคากันเดี๋ยวเอาพูดตอนนี้และ บรรยายแล้วก็แชร์ในเรื่องของ ที่เราไปพบวันนี้ก่อน
ค่ะ ยาที่คุณหมอให้มาวันนี้ก็จะเป็นยากระตุ้นไข่ตกโดยคุณหมอให้ฉีดทุกวันตั้งแต่วันนี้วันที่ 24 พฤษภาจนถึงวันที่ 29 วันที่ 29 พฤษภาเลยฉีดวันละ1ครั้ง เวลาประมาณ 18 ถึง 18.30 ของทุกวันนะคะเพื่อกระตุ้นไข่ตกแล้วคุณหมอก็จะนัดมาดูไข่อีกทีนึงวันที่ 29
ที่ขอนแก่นรามนะครับเพราะว่าคุณหมอไปทำงานที่
พฤษภา อืม
โรงพยาบาลขอนแก่นรามด้วยเพราะว่ามันครบรอบตอนนั้นคือมันคือเรียกว่าอะไรอ่ะมันครบดิวครบรอบดิวณตอนนั้นคือคุณหมออยู่ที่นั่น ก็เลยจำเป็นต้องนัดไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นรามเพื่อไปอัลตราซาวด์
อืม
อีกรอบหนึ่ง
อัลตราซาวด์ดูว่า ไข่เนี่ย การกระตุ้นไข่เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าไข่ใบโตดีหรือว่า มีการเจริญเติบโตดีหรือเปล่าพร้อมสำหรับการที่จะเก็บไข่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มีอะไรอีก
ที่จริงพูดถึงเรื่องยาคุณหมอมีมาให้2ตัวนะครับมี
อืม
ตัวแบบ คือให้ฉีดก่อนฉีดหลังแล้วทีนี้คือจ่ายมาทั้งหมด2ตัวอีกตัวนึงมันต้องแช่เย็นด้วย
อืม
นะครับแต่คือฉีดคนละเซตก่อน ฉีดเซตแรกก่อนแล้วก็ต่อไปค่อยไปฉีดอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นยา2ตัวนะครับซึ่งในตัวของผมเองวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าไปฟังแค่ผลสเปิร์มเฉยๆแล้วก็ฟังผลเลือด วันนี้ก็ ไม่ได้ยาไม่ได้อะไรกลับ มาทานเหมือนรอบที่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะมา ดูแลดูมาตรวจ ในส่วนของ ทางผู้หญิงนะครับส่วนผมก็ไปเป็นเพื่อนเฉยๆนะครับ
โอเค
ก็มีแค่นี้เนาะสำหรับวันนี้ ก็อีกวันนี้วันที่29พฤษภานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบนึงว่า หลังจากที่คุณหมอนัดมาหลังจากที่เราฉีดยา ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับต่อไปเรามา พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายของวันนี้แล้วกันนะครับเอาของผมก่อน
ของผู้ชาย ก็จะมี ค่าบริการทางการพยาบาล50บาท ค่าบริการอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลโดยตรง
ค่าธรรมเนียมแพทย์
ค่าธรรมเนียมการแพทย์150บาทของบิลของผู้ชายเนี่ยรวมเป็น200บาทนะคะ
ต่อมาบิลของแฟนผมนะครับน้องนานานะครับ ค่ายา2ตัว ค่ายา2ตัวเนี่ย
มันเป็นยานอกบัญชียาหลักมันก็เลยแพง
คือพวกเรา เป็นสิทธิข้าราชการนะครับทุกคนแต่ว่ามัน infertile มีบุตรยากเนี่ย มันไม่สามารถเบิกได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมาในเวลาราชการก็เบิกไม่ได้นะครับทุกคน
ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นยาในบัญชียาหลักเนี่ยมันจะไม่แพงขนาดนี้แต่เนี่ยมันเป็นยานอกบัญชียาหลัก
เป็นยาเฉพาะ
นอกบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยมันก็เลยแพง
ทีนี้เนี่ย เฉพาะค่ายานอกเนี่ยครับ 33,933 บาท เห็นบิลครั้งแรกนี่โหตัวเย็นเลย
มือสั่นจ้าทุกคน
นะครับต่อมาเป็นค่าตรวจวินิจฉัยก็น่าจะเป็นค่าอัลตราซาวด์เนาะ
ค่าอัลตราซาวด์
960 บาทนะครับแล้วก็ค่าบริการทางการพยาบาล50 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมแพทย์350
ค่าหมอทำอัลตราซาวด์เลย
ค่าทำอัลตราซาวด์ด้วยค่าพบด้วย เราคิดว่าค่าพบมันเรานั้นน่าจะเท่ากันอ่ะ150แล้วอีก200นะเป็นค่าอัลตราซาวด์เราคิดแบบนี้นะเพราะว่าบิลของเราเนี่ยมัน150ไง มันน่าจะราคาเท่ากันแล้วที่เขารวมเป็น350
ก็ค่าหมอทำอัลตราซาวด์ให้
รวมแล้วครับทุกคน
สองบิลก็เป็นเงิน35,493 บาทจ้า
ไม่ใช่ 35,293
ก็รวมสองบิลไงคะ
อ๋อ
200บวก200
อ๋อโอเค
อืม
อันนี้ยังไม่รวมกันเหรอ
ยัง
โอเคถ้างั้นก็ถูกละ 35,493 บาทเน็ตเน็ตเลยทุกคน ก็ ถึงกับปาดเหงื่อเลยครับ
คือ
แต่ว่าอันนี้มันก็ คือถ้าพูดว่าแพงไหมแบบตอนนี้คือยังเบเบนะตอนที่มีการทำจริงๆอ่ะ
ซึ่งเราไม่รู้
ก็ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่เลยอะเป็นหลักแสนเลยตอนที่ย้ายตัวอ่อนเลยนะคือที่เขาพูดให้ฟังตั้งแต่ก่อนอ่ะ
เราไม่รู้ว่า
อ่า
คร่าวๆเนาะว่าหลังจากอันเนี้ยสมมุติว่าเรากระตุ้นไข่ไปเรื่อยๆกระตุ้นกระตุ้นจนกระทั่งถึงวันไข่ตก ก็จะมีการ ทำให้ไข่ตกแล้วก็เอาไข่เนี่ยออกมาเก็บหมายถึงเก็บไข่แหละ
อืม
เอาไข่ออกมาเก็บซึ่งกระบวนการขั้นตอนในการเก็บไข่เนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายอีก
ก็ต้องรอดูนะครับว่าคือมันก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเนาะเพราะว่ามันประสบการณ์ทำ ICSI หรือว่าทำเด็กหลอดแก้วครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราก็แชร์ประสบการณ์เรื่องของการทำ IUI มาแล้ว4ครั้งก็คือ ท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามาติดตามเห็นคลิปนี้ก็คือสามารถ ที่จะไปดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้เนาะคือสำหรับท่านที่จะติดตามในคู่ของพวกเรานะครับหรือว่าท่านไหนที่มีประสบปัญหาเหมือนพวกเราอยู่นะครับผมก็วันนี้มาแชร์นะครับคลิปนี้เป็น
ดูย้อนหลังได้นะคะ
EP ที่ 4 แล้วนะครับในการพบหมอมีบุตรยากของพวกเรา2คนนะครับอันกับนานานะครับทุกคนก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับวันที่ 29 พฤษภานะครับ พวกเราก็จะมาแชร์อีกว่าคุณหมอนัดมาทำอะไรทำยังไงบ้าง
แล้วก็มีขั้นตอนอะไรยังไงเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์กัน
มี ใช่ มีคือทุกครั้งที่เรามาหาหมอเราก็จะทำคอนเทนต์แล้วก็อัดคลิป
ยังไงเนาะ
ลงไว้ในช่องแบบนี้เผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ประสบปัญหาเหมือนพวกเราสองคนนะครับ ก็คือมาแชร์มาพูดคุยให้กันฟัง หรือว่าท่านไหนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อยากจะมาแนะนำในส่วนของพวกเราสองคนก็ยินดีนะครับ สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย